สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกโค้ดนะฮะฉลองครบรอบ สอง ปีเกม Pokemon Unite เซิร์ฟไทยกันนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในรับชมคลิปผ่านในส่วนของ playlist นะครับ Pokemon Unite ได้ใน playlist นะครับใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ยาวนะครับไม่ง่ายเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปกรอกโค้ดกันนะครับก่อนเลยครับปกติเรากรอกโค้ดนะครับเราก็ต้องมารับของรางวัลที่ซองจดหมายใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเด้งมาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเขาเรียกว่าอะไรนะ การกรอกโค้ดกันนะครับอย่าลืมนะฮะมารับของที่นี่นะ กดเสร็จไม่ใช่ว่าไม่มาไม่มารับนะครับไม่ได้เข้าตัวนะครับผมอ่ะโอเค ก็นะฮะไปที่ตรงหน้าต่างกิจกรรมเนาะมันจะมีให้เราเลือกนะครับนี่เลยมันจะเขียนว่าอ่ารายการอีเวนต์ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าแลกรางวัลนะฮะเราสามารถที่จะกดเข้ามาตรงนี้ได้กดแลกนะครับเดี๋ยวอ่าหน้าเว็บมันจะเด้งขึ้นมานะครับให้เรากรอกโค้ดนะ ให้เราพิมพ์โค้ดไปเลยครับตามหน้าจอที่น้องๆเห็นกันเลยนะครับก็พิมพ์ไปเลยนะฮะ เป็น สอง เอ็น ดี ครับ Anniversary นะครับผมพิมพ์ไปแล้วกดแลกนะ นี่ครับของรางวัลก็จะอยู่ที่ซองจดหมายนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันเลยนะครับ โอเคครับผมเมื่อเข้ามาที่อ่าตรงซองจดหมายนะ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับกดเข้ามาปุ๊บนี่ครับจะมีของรางวัลอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็หมดอายุภายใน ยี่สิบเก้า วันนี่ครับโอ้โหของรางวัลที่เราได้รับนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าตัวมิวนะฮะแล้วก็ตัวมิวทูนะครับอ่าเป็น อ่าโปเกมอนนะครับตัวใหม่นะครับผมก็เป็นตัว อ่าใช้ชั่วคราวนะครับสามวันนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญนะครับโหเหรียญระดับ มหากาพย์เลยนะ เป็นมิวนะครับกับมิวทู เอ็กซ์นะครับผมเราก็ทำการกดรับมาได้เลยนะฮะผม อ่ะของดีนะฮะผม จัดไปนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้มาแล้วนะฮะก็แจกฟรีนะครบรอบสองปีตรงนี้นะฮะผมก็ อ่ามากดรับกันได้เลยนะครับนี่อย่างเท่เลยนะครับผม อ่าแล้วเราถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าไอเทมมันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะสำหรับไอเทมเนี่ยที่เป็นตั๋วเนี่ยจะอยู่ใน อ่ากล่องไอเทมของเรานะครับผมในส่วนของกล่องไอเทมเนี่ยนะครับเราสามารถที่กดเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปเปิดใช้นะครับในตัวบัตร เขาเรียกนะ บัตร Unite ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอยู่ตรงกล่องของขวัญตรงนี้นี่ครับก็ในส่วนของตั๋ว Unite ที่เป็นตั๋ว อ่าโปเกมอนที่เรามาเล่นนะครับผมมีเป็นสิบสิบเลยร้อยใบเลยไม่ได้ใช้เลยนะอืม มิวกับมิว ทู เอ็กซ์ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นปะอ่า ในส่วนของเหรียญเนาะ เหรียญนะครับ เหรียญ buff เนี่ยแหละ เหรียญ rune นะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เราก็มารับ item แล้วใช่ไหม แล้วก็เราก็มากดใช้งานนะครับ อยู่ที่เราเนี่ย เราจะทำสายไหนเล่นสายไหนเนาะ ก็ไปดูกัน อ่ะ ไปดูคุณสมบัติของเจ้าเหรียญที่นะครับ เราได้รับฟรีมาดีกว่านะฮะ ในส่วนของมิวกับมิว ทู เอ็กซ์ ใช่ไหม ก็ให้เราเลือกครับ ตรงระดับก็ได้นะฮะ มันจะมีให้เราเลือกก็เหรียญสุดท้ายเลย นี่ครับ จะมีอยู่ด้วยกัน อ่า สองเหรียญนะครับผม อ่ะ ผมปิดตรงนี้ก่อน อ่ะ เลือกใหม่นะฮะ อยู่ข้างล่างสุดนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นพวกเพิ่ม อ่า เพิ่มลด cooldown อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ